อร่อย หอมหวาน มันเค็มเผ็ดนิดๆแกงอ่อมสไตล์ต่างแดน มีบะเขือ สวัสดีค่ะ พบกับนาในช่อง Angela Na นาสาระอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะมาพาทำแกงอ่อมหมูผักรวมค่ะ อันดับแรกเราก็เตรียมผักเนาะ ผักทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็นนี่แหละ ที่เราเหลือค้างไว้ตั้งแต่ ทำไว้ แล้วมันเหลือก็จ๊อกก็แจ๊กอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเอามา ทำเป็นผักเนาะ แล้วนาไปเก็บผักสวนครัวมามีใบพริกที่นาไม่อยากให้มันบ้าใบไง ก็เด็ดใบพริกมา แล้วก็มีใบหอมด้วยต้นหอม เล็กๆน้อยๆรวมผสมกันเข้าไปค่ะ เราอยากใส่อะไรเราก็จะใส่เนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตำเครื่องแกงค่ะ นี่พริกแกงของเรา ก็จะมี หอมกระเทียม ตะไคร้นะคะ อันนี้นะก็จะเตรียม ตำเลยนะจ๊ะ แล้วก็พริกของเรา นี่ค่ะ นาจะใช้พริกแห้งนะคะ พริกนี้เป็นพริกของปีที่แล้วที่นาปลูกไว้ นาจะใส่ประมาณ 3-4 เม็ดค่ะ หม้อใหญ่นิดหนึ่งเนาะ ใส่พริกไป 3-4 เม็ด พริกของเราเองเผ็ดแซ่บเวอร์ จวดจ้าดนะจ๊ะ ยกขึ้นจักหน่อย เพราะว่าย่าน โตะ โอ้กล้องสั่นสะเทือนจ้ะ ตำให้มันไม่ต้องแหลกมากเนาะ เพราะว่าอยากให้มี หอมคลุกคลิกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตำเครื่องแกงได้ที่แล้ว เราก็จะไปทำการ ผัดกันเลยจ้า นาก็จะเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็จะใส่หมูลงไป อันนี้เป็นหมูที่นาหั่นแช่ช่องฟิตไปแล้ว แล้วก็เอาออกมา ละลายในช่องธรรมดาตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วเนาะ เราก็จะใส่พริกแกงที่เราตำเมื่อสักครู่ลงไปค่ะ นาจะไม่ทานเผ็ดมากเนาะ ใครชอบทานเผ็ดก็เอาที่สะดวกค่ะ อันนี้เอาใส่ลงไปผัดรวมกันนะคะ อย่าลืมน้ำล้างครกนะ ช็อตเด็ด รอไว้เสิร์ฟค่ะ อันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดเครื่องแกงกับหมูเข้ากันให้หอม คั่วสิเนาะถ้าผัดมันต้องใช้น้ำมันด้วยใช่ไหมอันนี้ต้องเรียกว่าคั่ว ใครจะใส่ปลาร้าก่อน ขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะถ้าเมืองไทยหรือ ประเทศที่คุณอยู่ไม่วอรี่เนาะหรือคุณอยู่ไม่ได้อยู่ ในเมืองมากกลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ไร่องุ่นของนานาก็จะใส่เข้าไปเลยแต่ที่นี่ทำครัวค่ะยังไม่ได้เนาะเกรงใจเพื่อนบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คั่วไปให้ได้ที่นะคะ ปกติก็จะปรุงรสเลยนะ แต่ตอนนี้กลิ่นมันจะหอมหวนชวนให้ตำรวจมาจับ <laughs> ที่นี่ก็เลยรอปรุงสุดท้าย อาจจะใส่น้ำปลาก่อนได้ค่ะ ชวดจ้าเผ็ดสนั่นเอ้ย เค็มได้ที่ ดีต่อใจ กลิ่นหอมนะคะผัดน้ำปลาแต่เขาจะหอมกับเราไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันคือปัญหาของเขาค่ะ <laughs> นาก็จะเอาผักที่ เตรียมไว้เนาะผักที่สุกยากก่อนก็คือดอกกระหล่ำเนาะ กระหล่ำดอกพวกผักที่สุกยากอะค่ะที่เป็นหัวหัวก่อน ลงไปค่ะ เห็นมากแล้วนะคะเติมน้ำล้างครกลงไป นิดนึงก่อนยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่แค่จะชะล้างขอบมาให้เนาะ วิธีนี้จะได้น้ำแกงที่ไม่ได้ขาวใสนะคะถ้าคั่วเครื่องแกงก่อนอย่างเงี้ย จะไม่เหมือน ที่ใส่หมูทีหลัง ถ้าใส่หมูทีหลังอันนั้นคือ น้ำแกงใส น้ำอ่อมอะค่ะ ใส่น้ำล้างครกที่เหลือลงไปค่ะ ทีนี้ก็เติมน้ำได้เลยค่ะอ่อมนี้เราจะไม่ใส่น้ำเยอะเนาะ ผักตัวนี้จะเป็นกะหล่ำที่เก็บไว้วันนั้นกินเมี่ยงหลายวันแล้ว <coughs> กลิ่นฉุนนะเนี่ย เอามาแช่น้ำให้มันสดชื่นขึ้นมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ใส่ลงไปในแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมผักรวม เดี๋ยวไปเก็บใบแมงลักก่อนนะ นาก็จะใส่กะหล่ำลงไปค่ะ ผักล็อตสุดท้ายเนาะ พริกหวานแล้วก็กะหล่ำ เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำจากผักนี่ก็ออกมาบ้างอยู่นะคะ รอน้ำเดือดค่ะ ใบแมงลักมีน้อย น้ำเริ่มเดือดแล้ว รอผักยุบอีกสักหน่อยเราก็จะปรุงเครื่องได้เลยค่ะ การปรุงเครื่องนี้คือนาที่นาปรุงสุดท้ายนี่คือ เพราะว่ามันจะกลิ่นฉุนเกินไปไงคะ มันจะกลิ่นฉุนเกินไปแล้ว เราก็เกรงใจเพื่อนบ้านเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ พอน้ำเดือดเราก็จะเติมปลาร้า อันนี้นาใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำ เพราะอะไร เพราะแม่บุญล้ำตำส้มตำไม่ค่อยถึงใจ อันที่จริงแค่พันท้ายนรสิงห์เนี่ย พันท้ายนรสิงห์ขวดเขาจะราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ แต่แม่บุญล้ำนี่จะแพงกว่า แต่ตำส้มตำ สู้เสกไม่ได้ พี่เสกโลโซอ่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาของพี่เสกนะคะ แต่พี่เสกอร่อย นี่ค่ะ น้ำจะ ดำๆเลยนะ น้ำแกงอ่อมนะ ได้ที่แล้ว ทีนี้ก็ใส่ใบแมงลัก อันนี้ใบแมงลักของนาที่สวนค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลย โอ้ยเล็บมาคืออันแม่ค้าตำบักหุ่งเลยนะมัน นี่ใบแมงลักมีไม่เยอะค่ะ อยู่ที่ต้นรอให้มันยืนต้นอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเด็ดเยอะมาก เด็ดบ่อยมาก กินบ่อยมาก อันแห้งก็ยังเหลือนะ น้องสาวส่งมาให้จากเมืองไทย ที่ทำตักแห้งมาก็ยังเหลือค่ะ แต่ว่ายังไม่กินเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินกันเลย ได้แล้วค่ะ แกงอ่อมของเราเห็นไหม น้ำจะไม่ได้ขาวนะ น้ำก็จะไม่ได้ขาวนะคะ สูตรนี้เนาะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินกันเลย มากินกันเลยจ้า เนี่ยได้แล้วได้แล้ว เนี่ย อร่อย หอมหวาน มันเค็มเผ็ดนิดๆ แกงอ่อมสไตล์ต่างแดนค่ะ มีบักอือน้ำเด้อคุณเห็นปะ บักอือบักพร้าว บักพร้าวสิอันนี้แล้วล่ะ แต่ฟักทอง เหนื่อยขี้เกียจปอกแกะไงเหนื่อยอยู่ก็เลยเอาที่มีผักในตู้เย็นก่อน เพราะถ้าทำฟักทองปุ๊บผักพวกนี้อาจต้องทิ้งนะคะ เพราะมันจะเสียไง นาก็เลยลองดู ใส่พริกหวานเข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติค่ะ อร่อยค่ะ เขาก็จะได้ฟีลของกลิ่นพริกนะคะ แล้วก็จะมีผักตัวหนึ่งของที่นี่จะออกรสขมนิดๆผักตัวนี้นะคะ มันจะคล้ายๆกระหล่ำแต่ว่าจะมีรสขมค่ะ นิดๆนะคะ ไม่เยอะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง ใบแมงลักที่สวนค่ะ ใส่ไม่เยอะมาก แล้วก็มีใบพริกด้วย อันนี้จะเป็นใบพริก ใบพริก ใบพริก พริกกลัวมันจะบ้าใบก็เลยเด็ดออก พริกได้ไม่เยอะค่ะ ปีนี้ได้เพียงแค่2ต้นเอง แปลก ซื้อพันธุ์พริกนั่นแหละ กล้าไว้อย่างดี จังใดถึงออกมาเป็นบักเขือบักแข้ง <laughs> จักบักเขือจักบักแข้งมันบ่ทันออกดอกแล้วยังบ่รู้จักจะทันหนาวบ่ตอนนี้ก็วันนี้24กันยาแล้ววันนี้ ไม่ทัน ยุง โอเคนะคะ นาขอไปจัดการถ้วยนี้ให้มันเสร็จก่อน อร่อยแซ่บเวอร์เบื่อตอง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ